ครับเราก็มาถึงวัดผาซ่อนแก้วแล้วนะครับ
แก้วที่สี่ค่ะพร้อมค่ะ ลำไยหนึ่งแก้วค่ะ
โอ้สร้างเจดีย์ใหม่ กำลังก่อสร้างเจดีย์แล้วครับ ท่ามกลางบรรยากาศฝนตกปล่อยๆครับ ไปชมสินค้าครับ คนเยอะมากเลยครับเป็นวันเสาร์ เป็นพระพุทธเจ้า5พระองค์นะครับ โอ้มีถุงเท้าขายด้วย ผ้าถุง โอ้บรรยากาศสดชื่นครับทุกคน ท้องฟ้าครึ้มครับไม่มีแดดไม่ร้อน ฝนตกปล่อยๆครึ้ม สวยงามครับสวยงาม มีลูกแก้ว โอ้ด้านนู้นก็สวยงามครับ เขาจำแรงเป็นต้นซากุระ เนม นี่แหละวัดผาซ่อนแก้ว
เพราะมันมีแก้ว
โอ้ นี่นะ
แก้วอยู่ฉันสดใส เฮ้ยมันล็อกร้องด้วย
นี่เป็นทางขึ้นข้างใน ห้าพระองค์ครับ สวยมากเลยครับสวย โอ้ครับ สวยมากทุกคน
ครับตอนนี้โฆษกมาแล้วนะ ท่านจะร่วมทำบุญที่ดินสร้างโบสถ์แล้วมาที่โต๊ะโฆษกได้เลยนะครับตอนนี้มานั่งบริการแล้วนะครับ
ตรงนั้นเป็นทางที่เราเดินมานะครับ รถจอดอยู่ตรงนู้น นู่นตัวเล็กขึ้นไปนู่นแล้ว เราถึงแล้ว
คอยดูนะ คอยดู
โอ้สวยจัง
โยมมองเขาตรงนู้นจะมีที่วางบาตรพระเขาเนาะแล้วโยมเดินตามเขาเข้าไปนะ เดินได้เหมือนเขานะลูกชั้นนี้เป็นห้องปฏิบัติธรรมเราเน้นของเรื่องการปฏิบัติธรรม ชั้นนี้ห้องนี้ถ้าคนได้ขึ้นมาแล้วถือว่าโยมได้บุญสูงสุดเพราะฉะนั้นโยมต้องเติมบุญให้ตัวเองด้วยการเดินสมาธิที่ให้เดินเนี่ยไม่ได้ทำอะไรนะโยมนะเป็นการเดินสมาธิ
เอา ทางนี้ทางนี้
โยมจะได้บุญ
นี่เราเข้ามาด้านในนะครับทุกคน สวยงามมากเลย สวยงามมากครับเนี่ย อันนี้เป็นกระจกนะครับ
ตรงนี้นะ
นี่
เพราะชั้นนี้เป็น ห้องปฏิบัติธรรมเป็นห้องแก้วห้องเพชรห้องสารพัดนึกโยมจะได้สำเร็จสมหวังทุกปรารถนาตามที่โยมปรารถนานะ
อันนี้ สายของน้องเนมอันนี้สายของพ่อเอาไปสายของพ่อไป
นู่นครับ
เอาแผ่นทองใส่บาตรด้วยนะแผ่นทอง
หลังจากที่เดิน ทำสมาธิ 3 รอบครบแล้วเราก็ไป
หยิบแผ่นทองมาใส่บาตร เอาแผ่นทองมาใส่บาตรนะลูกนะแล้วก็เด
นี่โยซา แต่แป๊บหนึ่ง
ไหิ
นตามกันไป
วางวางวาง
ว้พระนะครับ
เดิน
วาง
ไหว้พระ
ให้ได้
วาง
แล้วก็
3 รอบ
วาง วางลง
เดินให้ครบ3 รอบ
หลวงพ่อก็
ก่อน
ก่อนเนาะ
ให้สายสิญจน์มานะครับนี่
แล้วก่อนกลับนะไปนั่งสมาธิให้ได้ 3 นาที
พาให้สายสิญจน์
มาเราจะผูกแขน
แล้วก็ผูกข้อมือให้
เดี๋ยวเราเอา
กันนะ
กันนะ
มารีวิว
พ่อแม่ลูกผูกให้กันนะลูกตา
อันนี้ของพ่ออันนี้ของน้องเนมอันนี้ของพ่อไป
ใครมากับพ่อพ่อผูกใครกับแม่กับแม่ก็ให้แม่ผูกรับไปเลยลูกรับไปคนละ1 เส้นนะวันนี้อาตมา
ของน้องเนม แม่มาส่งแม่
แม่ผูกให้ลูก
แจกให้ฟรีแจกจนหมดนี่แหละหมดแล้วก็หมดกันนะวันนี้นะ
แม่ ส่งแม่ ผูกให้
อาตมาเตรียมไว้เนี่ยเตรียมไว้ 2,000 เส้นถ้าหมดแล้วก็คือหมดเลยนะหมดแล้วก็หมดเลยแสดงว่าคนขึ้นมาบนนี้
พ่อผูกให้แม่
2,000 คนเนาะใส่บาตรนะตรงนี้ใส่จะสาธุ You take money okay good luck to you โอเค
มัดสายสีชมพู
สาธุเนี่ย
ชมพู
บอกฝรั่งเขาเอาแล้วแจกให้อีกคนละเส้นนะ แล้วเดี๋ยวคุณไปผูกให้กันนะ
อันนี้
สามีภรรยาผูกให้กันนะพาเดินให้ได้ 3 รอบ
ถ้ามาสามคนก็ได้หนึ่งเส้นอัน นี้
You walk three round
แต่อย่างนี้ก็หนึ่งเส้น
แล้วคนละเส้น
ใช่ แม่มัดแน่นยังอ่ะ หนูมีเส้นสีชมพู
โยมเดินตามกันมานะ โยมน้องคนมาใหม่ที่ยังไม่ได้รับของสายมงคลแวะมารับแล้วก็เดินตามเข้าไปนะลูกนะไม่ต้องนั่งจ้ะเดินไปเลยนะเดี๋ยวแวะออกมาทำบุญนะอาสาธุเดินตามกันไปนะ
แอมให้หน่อย
เดินตามกันไปได้หรือยังลูกใช่ไหมได้รับเลยนะอาตมาให้คนละเส้นอาทำบุญใส่บาตรได้เลยจ้าสาธุสาธุนะแล้วก็เดินตามกันไปนะลูกนะเดินตามกันไปเดินตามกันไปเข้าห้องแก้วสารพัดนึกให้ได้3รอบนะเดินให้ได้3รอบโยมที่มาใหม่คุณนี้คุณแม่สีชมพูมาทางนี้จ้ะอย่าเพิ่งรีบไปทางโน้นมาทางนี้ก่อนนะจะได้เป็นระบบเดียวกันนะมาไหว้พระนะก่อนกลับนะทุกคนนะอาสาธุ
ของพ่อยังไม่ครบหรอ จะไปยกน้ำแข็ง
ไม่ผ่าข้างนี้ เราอยากผ่ามีของพ่อด้วย
เดินครบ3รอบหรือยัง
เอาเปลี่ยนหน่อย
นะ
เปลี่ยนหน่อย
ครบ3รอบแล้วถ้าใครจะเดิน4รอบ5รอบก็ได้นะไม่เป็นไรอาตมาอนุญาตให้เดินเดินได้เต็มที่เลย นะจะเดินกี่รอบก็ได้
มัดเหมือนเดิม มัด ของแม่มัดอย่างนี้ของน้องเนมัดแบบนี้
ไม่ใช่
ข้างไหนมี
ตรงนี้
พ่อผู้ชายให้คู่กับผู้หญิง
มันแกะออกมาทำไมเนี่ย
สาธุ โยมทำไมออกมาทางนี้
แม่มัดเหมือนน้องเนม
ทำไมหนูออกมาทางนี้หนูเดินทางนี้
เฮ้ย
ได้เดินสี่รอบก็ได้ไม่เป็นไรเดินเกินไม่เป็นไรเพราะว่าสงสัยเอ๊ะทำไมหนูมาทางนี้นะ คนที่ขึ้นมาใหม่นะคนที่ขึ้นมาใหม่ล่าสุดเลยที่ยังไม่ได้เดินเข้า
ไม่ยอม
เดี๋ยว
ห้องแก้วสารพัดนึก
ไปไหว้
ให้เดินมาประตูฝั่ง
น้องเมมไม่
ไปไหว้
นี้นะ
ยอมหรอกน้อง
พระก่อน
โยม
เมมรักกล้อง
อันนั้นใส่ตู้นั้นเลยก็ได้จะทำบุญไม่เป็นไรหนูแล้วหนูหยิบแผ่นทองคนละแผ่นนะ
ฮะ
คนที่เดินครบแล้วนั่งสมาธิเรียบร้อยนะลุกขึ้นมาหยิบแผ่นทองมาถวายพระคนละแผ่นนะก่อน
ไปไหน ไปไหน
ไปต่อกัน
กลับอาสาธุนะ
ไปต่อ
พร้อมกับทำบุญด้วยปัจจัยนะ
ไปทำอะไร
เดิน
เอ้ยปล่อยปล่อยฉันจะถ่ายเอง
ถวายสังฆทานพระทอง แผ่น พระไตร
น้องเนมทำกล้องสั้นนะ
นะสังฆทานนะแผ่นทองทำบุญตามศรัทธาจากสาธุแต่แผ่นทองนี้อธิษฐานจิตให้ดีๆนะ
ไม่น้องเนมถือกล้อง
เพราะว่าแผ่นทองนี้จะไปติดยอดพระเจดีย์แห่งแรกของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเราแล้วเปิดโอกาสให้เฉพาะช่วงนี้เท่านั้นเองอีก3
นิ่งๆ คนดูดูไม่ได้กล้องมันสั่น
เดือนโยมจะไม่ได้ทำและโยมไม่ได้ปิดแล้วเพราะว่า
อุ้ย
เราจะปิดแล้วตอนนี้ช่างที่ช่างมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวฝนตก
เดี๋ยวพ่อทำเองมั้ย
ทำไมพ่อถือดีกว่าจะเดิน
ก็จะได้ปิดเลย แผ่นทองที่สูงที่สุดที่สวยที่สุดด้วยเป็นทองคำแท้โยม
เดี๋ยวเราก็มาเข้าห้องที่2นะครับ เฮ้ย มานี่ มาวาง รอดแมงวันตอมไหม ห้ามนำอาหารเครื่องดื่มเข้าไปในอาคารนะครับ โอ้สวยงามครับ เป็นพื้นไม้ปูด้วยไม้ สวยงามร่มรื่นครับ ส่วนด้านในก็จะเป็น พระพุทธเจ้า เรากราบสักการะ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสร็จแล้วนะครับ
แม่ในนั้นมีอะไร
นี่ก็แวะชม
แม่
ศิลปกรรมแกะสลักไม้
จากในนั้นมี ไหนแกะสลักไม้
นี่ไง
สวยจังคนแกะก็เก่งจัง
ทำจากไม้ก่อนนะน้อย
พ่อคนแกะคือใครอะ
คือช่างฝีมือประณีต
สุดยอดเลย
มาดูพญานาคดู
ไหน
โอ้สวยงามจังเลย ช่างแกะได้สวยจังเลย
พ่อจ๋า ช่างเขาก็ทำมันอยู่
สวย
พ่อมีลูก
มีดอกบัวด้วยมีลูกแก้วด้วย
ลูกแก้วอันใหญ่จับได้นะ จับดูดิ เป็นลูกแก้ว อันนี้ก็จะสวย
ลูกแก้วหลายสี
เปลี่ยนดูข้างล่าง เปลี่ยนดูข้างล่างก็จะอุ๊ยมีกากเพชรด้วย
<coughs> โอ้ดูพระพุทธรูปสมัยโบราณ
ไหนอะ
เนี่ย
จับได้ไหม
แกะสลักจากหิน เนี่ย หมวก
เฮ้ยนี่คืออะไรเทียนเหรอ เทียนใช่ไหม
นี่เป็นเจ้าอาวาส
เฮ้ยสวยมากเลยนี่สวย
ต้องเรียนดูเฉยๆ นี่ดู พระพุทธรูป
ดูอันนี้ อุ้ยใครเอาตังค์มาวางไว้ อ๋อเอาให้ท่านเหรอ
ทำบุญกับท่าน
มีไหม
โอ้นี่อะไรเนี่ย
แป๊บนึง มีเหรียญไหม มีเหรียญไหม
น่าจะหมดแล้วนะ
นี่
เอา
เอาให้ท่าน
ทำบุญ
เอาให้ท่าน
สาธุ สาธุ
เอาตังค์ให้ท่านไหม
ทำบุญกับท่าน
เงียบทำเลย
นี่โอ้พระพุทธเจ้า
อุ้ย อะไรอ่ะ
อันนี้บ่วงวัฏสงสาร
หมุนหมุนได้ไหม
ได้ เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสาร ท่านสอนให้มนุษย์ออกจากวัฏสงสารหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ให้ขึ้นสวรรค์สู่พระนิพพานด้วยเถิด ไป
ไปว่าดูก่อน แม่เขาไปย่าไปหนึ่งนะ
โอ้หินโบราณ
หินโบราณคืออะไร
หินสมัยเก่า
หินสมัยเก่าแล้วเขาเอามาตกแต่งแบบนี้
เขามาเก็บ รักษาดูแล
ดูแลมันเหรอ ดูแลทำไม
เก็บไว้
เก็บไว้เพื่อให้ความสวยงามเหรอ
เฮ้ย อันนั้นหน้าผากอะไรนะ
ฮะ
เป็นแผ่นอะไรวะ
ไม่มันน่าจะคือเพชรหรือเปล่า ดีจะพาไปดูอะไร จะพาไปดูอะไร
โอ้ดู
อุ้ย
หม้อดิน
หม้อดิน
หม้อดินสมัยโบราณ
อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยมีแมลงด้วย
โอ้พญาต่อ
พญาต่อเขาเอาแมลงมาทำอะไร อุ้ยพ่อเห็นแมลงไหม อุ้ยพ่อดูบนนั้นมีเขี้ยวด้วย พ่อดูบนนั้นหมายถึงให้ดูบนนั้น เฮ้ยน้องเยมบ้า
มีไอ้ห้าเขาด้วย
เฮ้ย เหมือนบ้านน้องเมย์ อุ้ยพ่อมีแมงคามหลายตัวจัง
ดูเพชรดูพลอยเนี่ยดู
พ่อนี่คืออะไรอ่ะพาไปดูหน่อย นี่คืออะไรอ่ะเนี่ยตัวขาวๆอยู่ตรงเนี้ย
ผีเสื้อ
ผีเชื่อเหรอ
ผีเสื้อชนิดหนึ่งที่แปลก
พ่อปีกมันขาดหรือเปล่า เขาเลยนำมาเลี้ยง พาไปดู
อันนั้นน่ะเป็นจักจั่นนั่นน่ะ
ตัวไหนอะมา
เนี่ย
จักจั่นอันไหนอะ ตัวไหน
นี่นะ เนี่ย
ปีกสีอะไร
อีกใสๆ
นี่เหรอ ที่อยู่ข้างล่างตรง
เออ
ฟูกเหรอ
เนี่ยตัวนี้เนี่ย
จักรจันทร์
ไป
อยู่ข้างๆคนนกฮูก
ต่อ ไปเดินไปต่อครับกันครับทุกคน
แม่ไปไหน
ไป ทางออกแล้ว
อะไร ต้นซากุระ เอาเลยแม่
ไม่มี มีต้นไม้ด้วยเด้
บอมันมีแต่ว่าเขาอะไรจากอะไร
อุ้ยพ่อ
โอ
มันไป้ไหน
เดี๋ยวสวยอย่างร้านอาหาร
อาหาร คน
อย่าไปเหยียบน้ำ
เฮ้ยเขาวิ่งเลย
โอ้เนี่ยดูหมอกเนี่ย ดู โอ้โหสวยงาม อย่าไปพิงกระจก
มันจะแตก แล้วทีนี้เด็กสามารถลูบได้
โอ้โหหมอกหนาครับทุกคน สวยงามมากเลย ไปเรา
พ่อดูนี้
เนี่ยพระพุทธเจ้า
อุ้ยพ่ออันนี้เหยียบได้ อันนี้เอาไว้ไหว้เหยียบได้มาเข้ามา เหยียบได้แล้วก็ไหว้ได้ด้วย พ่อห้ามออกไปข้างนอกไม่งั้นมันจะสัมควรไหว้ไม่ได้มันต้องเข้ามาในวงกลมอันนี้
ไป โอ้สวยงามครับสวยงาม นู่นพระสงฆ์กำลังปลูกต้นไม้ ดอกไม้
พ่อไม่สูงจังอ่ะ
สูงแล้วเขาสร้างสูงแล้ว
พ่อเด็กตกได้ไหม
หืม
พ่อเด็กสามารถตกได้ไหม
ตกได้แล้ว อย่าเข้าไปใกล้กระจก
เพราะว่ากระจกมันอาจจะไม่แข็งแรงก็ได้หรอ ไหน
นี่นะปลายไม้นะเห็นปะ เห็นปะ
ไหน
นั่นไง
ใบไม้ถมอยู่
เนี่ยกระกิ่งไม้นะเห็นไหม ก็มองเห็นอยู่เนี่ย
อ๋อ เห็นแล้วไปแล้ว ไปเที่ยวหรอกนะอุ้ยว่าทำไมหลังพระเป็นแบบนี้ พ่อทำไมหลังพระเป็นแบบนี้อ่ะดู อุ้ยว่า
โอ
ตรงนั้นไป้ไหน
เดี๋ยวสวยอย่างร้านอาหาร
ร้านอาหาร คน
อย่าไปเหยียบน้ำ
เฮ้ยเขาวิ่งเลย
โอ้เนี่ยดูหมอกเนี่ย ดู โอ้โหสวยงาม อย่าไปพิงกระจก
มันจะแตก แล้วทีนี้เด็กสามารถลูบได้
โอ้โหหมอกหนาครับทุกคน สวยงามมากเลย ไปเรา
พ่ออยู่ตรงนี้
เนี่ยพระพุทธเจ้า
อุ้ยพ่ออันนี้เหยียบได้ อันนี้เอาไว้ไหว้เหยียบได้มาเข้ามา เหยียบได้แล้วก็ไหว้ได้ด้วย พ่อห้ามออกไปข้างนอกไม่งั้นมันจะสมควรไหว้ไม่ได้มันต้องเข้ามาในวงกลมอันนี้
ไป
ไหว้กับ
โอ้สวยงามครับสวยงาม นู่นพระสงฆ์กำลังปลูกต้นไม้ ดอกไม้
พ่อไม่สูงจังอ่ะ
สูงแล้วเขาสร้างสูงแล้ว
พ่อเด็กตกได้ไหม
หืม
พ่อเด็กสามารถตกได้ไหม
ตกได้แล้ว อย่าเข้าไปใกล้กระจก
เพราะว่ากระจกมันอาจจะไม่แข็งแรงก็ได้หรอ